สวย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  สวยมาก นะ อืมตำหนิตรงนี้นะ อ๋อ มัวแต่มองส่องพระเพลินนะ ก็สวัสดีครับผม ใน อี พี นี้เราก็จะมาพูดกันนะถึงเรื่อง ความสวยงามนะครับแล้วก็ความแปลกนะครับ การบูชาพระเครื่องเนี่ย หลายๆคนเนี่ยผมก็บอกเลยนะว่า จะเจอเรื่องราวแปลกๆอภินิหารหลายๆอย่างนะครับ ที่พิลึกพิลึกนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ ใครรู้จัก หลวงพ่อสว่างบ้างครับเหรียญปลอดภัยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เหรียญปลอดภัย อันนี้จากกำแพงเพชรนะ อายุก็อ่าอายุเหรียญนะก็จัดตั้งในปีสองห้าหนึ่งเก้านะเหรียญนี้นะมีความอายุ ยืนยาว มานานกี่ปีแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่สอง สองห้าหนึ่งเก้านะ ตอนนั้น หลวงพ่อก็ จะอยู่ที่ อายุพรรษาของท่านก็อยู่ที่เก้าสิบห้านะ อ่าอันนี้คือเหรียญ ปลอดภัยนะครับเป็นเหรียญที่นิยม นะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์นิยมนะครับจากพศที่ผมดูแล้วตอนนี้ก็สองห้าหกหกใช่ไหมก็ ถ้าบวกลบคูณหารอะไรกันเรียบร้อยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดปีนะครับ เพราะว่านี้ก็เป็นสองห้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้า คมกริบเลยนะ ที่เราจะพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ตรงนี้ก็คือว่า เอ่อ จริงๆแล้วเหรียญที่ผมได้มาเนี่ยก็ได้มาจาก คุณปู่นะครับก็ให้ไว้ไว้คนละเหรียญคนละเหรียญนะครับ ก็ พอดีวัดอยู่ใกล้ๆบ้านนับถือท่านมากนะครับแล้วก็ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็มีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังอยู่เรื่องนึงก็คือว่า <laughs> ญาติผมคนหนึ่งนะ ก็ขับรถ มาเยี่ยมญาติที่กรุงเทพ นะครับจากกำแพงเพชร มากรุงเทพจากกรุงเทพกลับกำแพงเพชร แบบโอ้โหรถเขาชนกันเขาเฉี่ยวกันเขาอะไรกันนะ ญาติผมไม่เป็นไรเลยครับผม อ่าเพราะว่าเหรียญปลอดภัยนี่นะคุ้มครองไว้นะแล้วก็บอกเลยว่ามีสติมากนะครับ ขับรถไปนะครับ เหยียบไปห้าสิบตลอดทางครับผม <laughs> ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทางนะครับปลอดภัยมากเลยนะ คันข้างหลังเขาแซงหมดเลยนะ ถ้าของแท้เนี่ย อ่าถ้าคนที่เล่นนะถ้ารู้นะครับของแท้จะมีจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองอะไรเงี้ยนะ ของผมจะมีตำหนินะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีตำหนิแล้วก็ ตำหนิชัดเจนมากนะครับผม ที่ผมมาพูดเนี่ยเพราะว่า มันมีการทดสอบและการเลือก บุคคลที่จะห้อยพระอีกแล้วนะ ก็จะพูดงี้ฮะ ผมได้เจอปาฏิหาริย์นะครับก็คือว่าพระท่านก็เลือกบุคคลอีกแล้วนะครับ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย เหรียญปลอดภัยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ เป็นกระไหลเงินนะครับ เราก็ทดสอบกันตอนนั้นนะก็เราก็จะมีอยู่สี่องค์นะครับ ก็จะ ให้ลูกชายหลานชายนะครับ ผมได้มาก็เหมือนเดิมอะ บ้านเราเขาก็จะต้องเลือกก่อนว่าใครจะเป็นเจ้าของพระนะครับผม เราก็ ทดสอบกันอีกแล้วครับผมอ่า เราก็ทดสอบกันอีกแล้วว่าใครจะได้ครอบครอง กระไหล่เงินองค์นี้นะครับ ซึ่งจะมีตัวย่อมีตำหนิอยู่นะฮะบริเวณจุด หนึ่งนะครับถ้าใครเล่นเล่นเหรียญ รุ่นนี้ นะครับพิมพ์นี้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญปลอดภัย แบบนี้นะจะมีหลายรุ่นนะมีรุ่นแรกรุ่นสองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันอันนี้จะเป็นรุ่นนิยมนะครับแล้วก็จะมีโค้ดตอกลงไปนะครับ ซึ่งว่าผมก็ ถ้าคุณสนใจดีกว่าอยากจะศึกษาผมก็แนะนำว่า ปลอดภัยจริงๆนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยเป็นทุกคนอาจจะมองว่าดูเป็นสีเหลืองทองหรือเปล่าตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าในในจอจะเห็นความเป็นเหลืองทองไหมนะ เราก็ทำการเลือกพระกันอีกแล้วนะครับว่าองค์นี้จะอยู่ที่ใครนะครับ อ่าเหรียญเหรียญองค์นี้จะมีต่อโค้ดเอาไว้นะ เสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ ถ้าอยู่ที่ทุกคนเนี่ยจะเป็นสีเงินหมดเลยเพราะว่าเป็นกระไหลเงินนะครับ เป็นเงินแบบเงินครับเลยอะบอกไม่ถูกอะก็คือเครื่องเงินดีๆนั่นเองแต่พอมาอยู่กับผมปุ๊บ ก็เป็นสีทองออกออกทองนะแต่ตอนนี้คือแสงในสตูอาจจะดัน จะดันให้ดู สว่างเกินไปมันก็ดูแบบ เหมือนกับว่ายังไม่เห็นสีจัดๆนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่อย่างเงี้ยที่ผมเห็นกันนะในสตูแล้วก็แล้วก็ตากล้องกับตัวผมเนี่ยจะเห็นความความเป็นสีทองเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นกระไหล เงินนะที่กลับเป็นทองนะครับทุกครั้งเลยที่มาอยู่กับผม ก็ทุกคนจะทำอย่างนี้ครับเอาไปไว้ที่ตัวเองเจ็ดวัน แล้วอ่าเจ็ดวันหรือสิบสี่วันปุ๊บ จะกลับเป็นสีเงินเหมือนเครื่องเงินเนี่ยฮะสีแบบนี้เลยแต่พอมาอยู่ที่ผมปุ๊บจากจากสีเงินเนี่ย จะกลายเป็นสีทองทันทีเลยครับจนทุกคนงงว่าอ้าวจากเครื่องเงินกลายเป็นกลายเป็นทองได้ไงนะครับเขาเรียกว่ากระไหล่ทองกับอ่ากระไหล่เงินกลับเป็นทองคำนะ คือเล่นแร่แปรธาตุเหมือนอารมณ์นั้นนะครับ ก็เลยลงมติไว้ว่า องค์นี้ต้องอยู่กับผมเหรียญนี้ต้องอยู่กับผมนะครับความแปลกพิสดารก็ ปลอดภัย ใครๆก็จะรู้ว่าเหรียญปลอดภัยนี่หายากแหละเพราะว่า ท่านไม่ได้จัดสร้างแบบเป็นพุทธพาณิชย์นะครับในสมัยที่ท่านยังมีชันษาอยู่นะครับก็เพื่อให้ คนแถว กำแพงเพชรในจุดนั้นนะครับ ที่เลื่อมใสท่าน ที่ศรัทธาท่านนะ ได้ครอบครองเอาไว้ในลูกหลานของที่นั่นนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสด้วยเพราะว่าญาติผมอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเราก็เลยได้ ท่านก็เลือกบุคคลเช่นเดียวกันนะครับทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เขาจะสรรแล้วก็เลือกบุคคลแล้วนะนอกจากว่าคุณจะไปหาซื้อเงินตรานะมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าของที่เขาจะมาอยู่กับตัวนะครับเขาเรียกพระเสด็จนะครับ เขาก็จะมาหาตัวเราเองนะฮะ อย่างองค์หลวงพ่อโสธรองค์นี้ เช่นเดียวกัน ตอนแรกก็เป็นเงินอยู่ดีๆนะเป็นแหนบเงินอยู่ดีๆไอ้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับคือถ้าถ้าเป็นหลวงพ่อ อ่าเนี่ยหลวงพ่อสว่าง นะครับ เหรียญปลอดภัยอ่ะ ก็อย่างถ้า หลวงพ่อโสธรนะก็เป็นเป็นแหนบเอาไว้ติดเสื้อ แล้วก็ติดเอาไว้นะฮะ ในลักษณะแบบแบบนี้นะแต่ทีนี้ว่าผมจะพูดอย่างนี้ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดว่าโดนอากาศแบบนี้เรายังพอเข้าใจได้นะ แต่ว่าเครื่องเงินอ่ะจริงๆแล้วองค์นี้เป็นเงินนะเป็นกระไหลเงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องอ่ะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเงินนี่เครื่องเงินนะนี่ก็เครื่องเงินนะ เนี่ยความเป็นทอง นะครับ ความเป็นทองคำ แต่อันเนี้ยเป็นเงิน นะครับ ก็จะเห็นเห็นเลยว่า มีความเป็นทองคำและความเป็นเงินเนี่ยอยู่ระหว่างระหว่างอองค์ท่านแบบเนี้ย ก็จะเห็นชัดเลยว่ากระไหลเงินกลับเป็นทองอีกแล้วนะฮะผมถ้าถ้าอยู่ในอากาศเนี่ยผมยังคิดว่าเออเป็นการเล่นแร่แปรธาตุชนิดหนึ่งที่ที่อากาศทำปฏิกิริยาต่อกระไหลเงินนะครับแล้วก็ทำให้กลับกลายเป็นทองคำนะฮะแต่อันนี้สิ ประหลาดไม่เคยแกะเลยครับผม แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยฮะ อยู่ในกรอบแบบเนี้ย ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆหรืออากาศจะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีการทดสอบไปอยู่กับคุณลุงไปอยู่กับคุณอาไปอยู่กับพี่ชายนะครับแต่ละคนก็จะอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะครับกลับมากับอยู่ที่ผมก็จะกลับกลายเป็นสีนี้เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นสีทองออกสีทองเนี่ยถ้าเราเทียบกับเครื่องเงินก็จะเห็นชัดๆเลย นะครับแต่ถ้าเราเทียบกับทองก็จะเห็นชัดๆเหมือนกันว่าไปทางค่อนทางทอง ทองคำแท้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ก็เงินแท้นี่ก็ทองคำแท้อันนี้ก็ไหล กระไหลเงินนะครับ ก็จะกลับเป็นทองเขาจะอยู่กับผมแล้วเขาจะกลายเป็นสีทองแบบนี้ฮะซึ่งพอไปอยู่กับอาปุ๊บสมมติว่าสมมติว่าพอเป็นสีทองปุ๊บเขาก็ทดสอบดูนะคะว่าอ่ะถ้าไปอยู่กับพวกเขาแล้วเนี่ยตกลงแล้วจะเป็นสีทองอยู่อย่างนี้ไหม ภายแค่สามวันนะฮะก็กลับเป็นสีเงินอีกแล้วครับ จะกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้นะครับกระไหลเงินเราก็จะรู้สึกว่าเออแปลกดีนะ โดยเฉพาะ องค์ที่เลี่ยมแล้วเราไม่ได้โดนอากาศนี่สิครับ น่าสนใจมากๆเลยองค์นี้ยังยังแบบเอ๊ะโดนอากาศหรือเปล่านะเรายังคิดอย่างนี้ได้แต่องค์นี้สิ ไม่ได้ไม่ได้โดนอากาศเลยแม้แต่น้อยนะแล้วก็องค์อื่นๆของคุณอาหรือจะเป็นของคุณลุงหรือว่าของพี่ชายผม ก็เป็นสีเงินปกตินะครับกระไหลเงินก็เป็นกระไหลเงินปกติดีนะครับแต่ของผมเนี่ยพิลึกเลยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเออมีมีชีวิตอะเหมือนมีชีวิตนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับก็คือพระพุทธนาราวันตะบพิตรนะครับ อ่าก็ อักษรย่อก็คือภปรนะครับก็ รัชกาลที่เก้านะฮะถ้ายังไม่มีใครทราบนะเพราะว่าจะสร้างมาจำนวนจำกัดและจำนวนน้อยมาก ในนี้จะมีเกศาของรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งผมจะพูดอย่างนี้ครับเขาทำเพื่อเฉลิมฉลองนะในปีพศ สองห้าสี่สองที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเกิดเรื่องพิสดารกับผมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม คุณครับก็คืออย่างนี้ครับ ผมก็ได้รับมานะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ย ในบ้านเนี่ยก็ได้รับมาคนละองค์คนละองค์คนละองค์นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ เก็บรักษาไว้เหมือนทุกๆองค์เป็นอย่างดีนะครับ แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นจน ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะส่องพระได้เลยนะฮะว่าหน้าตาพระเป็นยังไงรูปร่างแบบไหนนะครับผมส่องได้แค่สองสามครั้งนะครับที่จะส่องได้ได้เห็นทั้งองค์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะจนตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับ คือเราเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดความชื้นนะครับ เวลาคนที่เล่นพระเครื่องหรือสะสมพระเครื่องเนี่ยจะรู้กันดีว่าห้ามโดนอากาศและความชื้น เราจะต้องใส่ที่กันชื้นแบบไหน เราจะต้องรักษายังไง เราจะต้องเก็บใส่เซฟยังไง ถึงจะปลอดภัยและพระไม่เสียคุณภาพเดิมเดิมของท่านไว้เป็นร้อยๆปีหรือจะกี่จะกี่อ่าสิบปีก็ตามนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้มานะครับ ตั้งแต่แรกเลยที่ทำการสร้างนะครับ ก็เก็บรักษาตามระบบระเบียบของคนที่ ศึกษาเรื่องพระเครื่อง แล้วก็ เก็บรักษานะครับ แล้วก็สะสมนะครับ เราองค์นี้ก็ไม่ได้มาด้วยการเช่าซื้อใดๆนะครับ เราเกิดความงงครับ เพราะว่าด้านในเป็นแบบนี้ทุกคน จนผมส่องพระไม่ได้เลยครับผม ตอนนี้หน้าของท่านเป็นอย่างไรนะ แต่ว่าในมวลสารในมวลสารศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ได้ทูลพระปรมาภิไธยไว้แล้วนะ และท่านก็ได้ร่วมนะครับ ร่วมสร้างด้วย แล้วก็หนึ่งในนี้มีเกศาของท่านด้วยนะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ผมส่องอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับ หลังจากนั้น เอ่อ ถ้าเป็นภาษาคนเล่นพระเขาเรียกขึ้นกุนะ แต่คือมันจะอึกอึกอักนิดนึงเพราะว่ากุอะไรก่อน <laughs> อย่างนี้นะครับ ผมก็งงเพราะว่าถ้าพระขึ้นกุเนี่ย เออ เรายังเข้าใจได้นะ แต่แต่องค์นี้คือคือขึ้นกรุแบบเนี้ย จนจนผมแบบ เออเราจะต้องเราจะต้องยังไงก่อนนะฮะ เพราะว่าขึ้นจนจนคือของคุณอาขึ้นไหมขึ้น แต่เขายังส่องกันได้ แต่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ของผมมาขึ้นจนแบบว่าแบบมิดปิดไปเลยนะครับ แล้วแล้วจริงๆอ่ะขอบขอบตรงเนี้ยก็มีมีด้วยนะ จะตอนแรกเราก็คิดว่าเออน่าจะเป็นตัวนี้ เราก็ลูบไปไม่ใช่ครับผม แล้วก็ท่านก็ขึ้นมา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 จนจนเรามีความรู้สึกว่าเราคงจะต้องเก็บรักษาส่วนที่แบบเราเปิดออกมาเพื่อจะดูนะ เพื่อจะส่องหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจะขอส่องดูหน่อยสิอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยต้องต้องเอาเอาตัวตัวผงที่แบบพูนนูนขึ้นมาเนี่ย เอาไปใส่กล่องเก็บรักษาไว้ก็ยังคงพูนและยังพูนเพิ่มขึ้นมาแบบเนี้ยจนผมมีความรู้สึกว่าดูดูไปคล้ายๆพระธาตุเลยนะครับ เอ่อก็อันนี้ไม่ได้เป็นการทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือท่านอยู่แบบปกติดี แล้วก็รวมกับพระอื่นๆที่ผมเก็บรักษาไว้อย่างดี แล้วก็ไม่ให้โดนอากาศเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในกล่องเซฟที่แบบดีมากๆเลยนะ ส่วนองค์นี้เนี่ย เป็น อ่า เขาเรียกว่ากุแตกนะครับ การกุแตกของพระเนี่ย ก็จะมีหลายแบบ เป็นกุแตกแท้ กุแตกแบบ เมคขึ้นมา แต่กุแตกนี้เซียนพระมากันเต็มวัดเลยครับผม ผมก็คือหนึ่งในนั้นที่ไปครับ แต่ไปแล้วไม่ทันหรอกครับ เพราะว่าอะไร เซียนพระเขา อ่า โอ้ นะฮะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วนะฮะ เราก็เลยจะบอกว่าอย่างนี้ แต่ผมโชคดีตรงนี้ครับ เซียนพระท่านก็เลือกเลือกสรรกันไปแล้วนะ ทั้งนางพญา ทั้ง อ่า ถ้ำเสือนะครับ นางพญาเนี่ยเป็นพระสงฆ์ นะครับ จัดสร้าง แต่ว่าพระถ้ำเสือเนี่ยคือฤาษีครับผม ฤาษีแต่ละรูปแต่ละตนนะฮะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมาประชุมกันปุ๊บนะเขาก็จะนำมวลสารต่างๆ แล้วก็มี อ่า อาจจะเป็น เป็นอิฐ เป็นทราย เป็น อ่า จะเรียกว่าอะไรดี มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วกัน แล้วก็รวมทั้งดินต่างๆด้วยนะครับ เพื่อเอามาทำพระถ้ำเสือกัน ถ้ำเสือเนี่ยจะดูอายุการ การปั้นแล้วก็ อ่า รูปลักษณ์ลักษณะนะครับ แล้วก็ดูอายุของ มวลสารและดินนะครับ เพราะว่าจะเป็นพระที่ผมมองดูว่า มีศิลปะที่เป็นช่างฝีมือแต่ละฤาษีนะครับ ร้อยแปดตนท่านจะมาประชุมกันแล้วก็สร้าง แล้วเขาจะนิยมนะครับ อ่า พิมพ์หน้าตุ๊กตา ผมนี่มีความโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ ท่านเซียนพระทั้งหลายนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้จับจองกันไปหมดแล้ว แต่ว่าในวัดยังมีอยู่แค่แค่ภายในวันเดียวนะฮะ กูแตกภายในวันเดียวผมแบบโอ้โหเลยฮะ คือ ไปวันเนี้ย พรุ่งนี้กลับมาอีกทีนึงคือหมดแล้วนะ แล้วก็คือ มีแต่แบบไม่สวยแล้วอ่ะ เราต้องมาคัดอ่ะ เอาเป็นว่าไวยาวัจกรวัดคือยังตกใจนะว่าผมเห็นองค์นี้ได้ยังไงนะครับ เอ่อ หน้าตุ๊กตาหูตากระพริบเลยนะครับผม คือเอาไม่ต้องส่องอ่ะ เราก็เห็นหน้าเห็นตาท่านแล้วนะ ไม่ต้องส่องก็เห็นแล้วนะครับ คือหูตากระพริบเลยครับผม ศิลปะในการปั้นเนี่ย แต่ละองค์แต่ละองค์หรือสี่ร้อยแปดตนเขาก็จะปั้นมีศิลปะที่ต่างกันนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยเขาจะนิยมนะ คนที่เล่นพระจะรู้นะครับ ถ้ำเสือเนี่ยเขาจะนิยมหน้าตุ๊กตา บังเอิญมากครับ คือเหมือนอย่างนี้ครับ ต้องพูดว่าอัศจรรย์ นะครับ เกิดขึ้นกับผมอีกแล้ว จริงๆผมไม่ได้กะว่าจะไปวัดนั้นนะ แล้วก็เรากะจะขับรถ เพื่อที่จะไปไปไหนกันก็ไม่รู้วันนั้นเอางี้ดีกว่า ไปไหนกันก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัดนี้เลย ปรากฏว่าอยู่ๆใจอ่ะ เห็นแต่ป้ายวัดป้ายวัดป้ายวัด เราก็งงว่าเราจะต้อง เราจะต้องไปอ่ะ เราต้องไปทำไมไม่รู้ พอผมเข้าไปเนี่ยกุแตกวันแรกเลยนะครับ แล้วเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากนะครับ แล้วก็การที่ผมเข้าไปเนี่ยก็คือเข้าไปจะบอกว่าบังเอิญก็คงไม่ใช่ฮะ ท่านก็เลือกบุคคลอีกแล้วละครับท่านนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ วันแรกเนี่ยเซียนพระ นะฮะ จัดหมดเลยฮะทั้งถ้ำเสือทั้งนางพญาจัดไปหมดเลยครับผมสวยๆได้จัดไปหมดเลย ไม่ทันครับวันรุ่งขึ้นนี่คือคืนเนี้ยวันเนี้ยเราเราจะมาไงเราเด็กน้อยไงนะคุณทรัพย์เราน้อยนะเราไม่ทันเขาหรอกเขาพกกันมาเป็นล้านๆเป็นแสนๆล้านๆไอ้ผมนี่มาหลักหลักแบบโอ้โหน้อยๆนะ ไม่ทันเขาครับกลับไปนอนก่ายหน้าผากฮะ ข้างเดียวยังไม่พอครับสองข้างเอาไปเลยแถมพี่ผมอีกสองเป็นสี่ฮะ คือแบบกลายกันไปเลยบอกอาอาก็เพิ่งมารู้ตอนดึกแล้วนะฮะมันไม่ทันแล้วไงครับ จำวัดแล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลยพอไปถึงปุ๊บเอาหมดเลยหมดเลยไม่มีเหลืออะไรเลย นะฮะทั้งตู้ครับผมมีอยู่ไม่กี่องค์ครับผมผมก็เดินส่องดูไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยว่ามีองค์ไหนสะดุดตาผมบ้างนะ เท่านั้นแหละครับกระพริบตาให้ผมปิ๊บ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 ผมเห็นองค์นี้ครับผม หูตากระพริบปิ๊บป๊อปแวววาวเลยครับผมดาวร้านดวง ในเมื่อเขาจะ ยักคิ้วหลิ่วตาให้เราขนาดนั้นแล้วนะเราจะ ไม่อัญเชิญเขากลับบ้านก็ไม่ได้นะ ไวยาวัจกรเขาก็บอกว่าอืมเอาสิดูสิเลิกสิ ปรากฏว่า ผมก็บอกว่าเออเอาองค์นี้นะเอาองค์นี้นะชี้บนตู้ตึ๊ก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 เอาองค์นี้นะเอาองค์นี้ ผมจะขอเชิญกลับบ้าน ไวยาวัจกรหยิบขึ้นมาดู เออแป๊บนึงนะพี่ขอส่องหน่อย เฮ้ยเฮ้ย มันมันเหลือได้ไงอ่ะ มีมีมีเหลืออยู่ได้ไงอ่ะหน้าตุ๊กตาหน้าตุ๊กตามาดูเร็วมาดูเร็วหน้าตุ๊กตาเป๊ะเป๊ะหูตากระพริบปิ๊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 บเออน้องเออ เออน้องผมจะเอาผมจะเอา <laughs> ผมจะเอานะ เขาก็เลยชื่อขงเบ้งครับ นะครับ ตั้งไว้นะครับคนที่มีถ้ำเสือทุกคนจะตั้งชื่อ นะครับเหมือน ไม่ไม่ใช่กุมารนะไม่ใช่กุมารแต่ว่าเราจะตั้งชื่อเอาไว้เป็นของเรานะครับ ผมก็เลยตั้งเขาว่าขงเบ้งนะฮะแล้วขงเบ้งเขาจะยิ้มมาเนี่ย นะหูตาเขาจะกระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บผมก็อุ๊ยทรมานใจทนไม่ไหว จัดมาครับ ก็ได้ขงเบ้งกลับมา ผมจากนอนกาหน้าผากฮะ สี่มือฮะไม่ต้องแล้ว ยิ้มกลับบ้านมาเลยครับผมก็หูตาก็พริบแวววาวขนาดนี้นะถ้ำเสือเนี่ยเหมาะกับกับ บางคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่เหมาะกับทุกคนนะครับ แล้วก็อัญเชิญการขุดถ้ำเสือเนี่ยที่สุพรรณบุรีเยอะมากนะครับเพราะว่าจะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งที่ไปขออัญเชิญมาได้จริงๆนะครับแล้วก็จะมีทั้งจริงทั้งหลอกด้วยนะก็ต้องไปศึกษาดูด้วยนะครับแต่ว่าทางผมเนี่ยไม่ใช่สุพรรณบุรีนะ แต่ไม่บอกนะว่าที่ไหน ก็กุแตกครับกุแตกกุแตกใต้โบสถ์ครับเพราะว่าเขากำลังจะทำโบสถ์กันแล้วเขากำลังจะ ดีดโบสถ์แต่ว่าจะไม่สามารถดีดโบสถ์นั้นได้เป็นโบสถ์เก่านะถ้าจะเทียบกันแล้วเนี่ยก็คือ พระวรมันที่หนึ่ง ในยุคนั้นเลยนะครับ ถึงจะมีถ้ำเสือได้แล้วโบสถ์นั้นก็จะเป็นโบสถ์แบบทรงสุโขทัยล้านนาผสมกันนะครับซึ่งจะเป็นโบสถ์เก่าแก่ซึ่งว่าดีดโบสถ์ก็ไม่ได้หรือก็ไม่ได้นะครับและหลวงพ่อใหญ่ท่านก็อยู่ในโบสถ์และเป็นพระประธานที่เก่าแก่มากนะครับ คือสมัยแบบ พระเจ้าวรมันที่หนึ่งอ่ะอืมนะครับแต่ไม่บอกนะว่าจังหวัดอะไรนะครับ ก็บอกแค่นั้นพอนะว่าได้มาจริงๆนะกุก็แตกจริงๆนะครับเซียนพระรุ่นนั้นนะผมก็ขออวยชัยให้คุณ <laughs> ที่ได้ไปหลายๆองค์นะคือแบบ ผมได้องค์เดียวเนี่ยผมก็คือแบบประทับใจมากๆแล้วอะแต่ว่านะ เซียนพระกับกับการสะสมจะต่างกันนิดนึงนะฮะ ส่วน ในโหมดต่อไป